สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาทิตย์ 13 กรกฎาคมนะครับ คืนนี้มีบอลน่าดู 2 คู่นะครับ ช่วง 3 ทุ่มบ้านเราลิเวอร์พูลจะอุ่นเครื่องนัดแรก บุกไปเยือนเปรสตันทีมแชมเปี้ยนชิพ คืนนี้บรรดาตัวใหม่นะครับ ฟลอเรียนเวียส เจเรมี่ฟริมปง มิลอสเคอร์เคส จอร์จี้มามาดัสวิลลี่ น่าจะได้ประเดิมสนามนัดแรกให้กับหงแดงนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ก่อนแข่งจะมีช่วง tribute ระลึกถึงดิโอโกโชตา จากนั้นตี 2นะครับ จะเป็นบอลสโมสรโลกนัดชิงชนะเลิศ ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเชลซีนะ เปเอสเชจะคว้าแชมป์โลกหรือว่าจะเป็นก้าวแรกสู่ความยิ่งใหญ่ของเชลซี เดี๋ยวมี preview นะครับ ในส่วนของตลาดนักเตะ ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นซื้อมาร์คเกอี เซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลสนะ 40 ล้านปอนด์เน็ตๆนะครับ ถ้าไม่เอาก็ไม่ซื้อนะ <laughs> โอเค วันนี้เป็นวันเกิดของเกอีด้วยนะครับ อายุครบ 25 ปีเต็ม Happy Birthday นะครับเมื่อวานนี้เกอีเนี่ยร่วมเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของคริสตัลพาเลส ย้ายไม่ย้ายไม่รู้แหละนะ แต่ในฐานะกัปตันทีมเนี่ยเฮ้ยเปิดตัวเสื้อใหม่ยังไงก็ต้องมานะครับ ไม่งั้นมันน่าเกลียดไง แต่น่าสนใจนะครับว่าในแบบชุดใหม่เนี่ยไม่มีเอเบริชีเอเซ่เพราะฉะนั้นเอเซ่มีแววย้ายทีมสูงนะ พาเลสเปิดตัวเสื้อใหม่เสร็จลงอุ่นเครื่องนัดแรกเลยนะครับ เอาชนะมิลวอลไป 1-0 เหมือนซ้อมกันมากกว่า เล่นที่สนามอะคาเดมี่ของพาเลสด้วยนะครับ ไม่มีคนดูนะ เล่นสนามปิดนะครับ มาร์เกยลงครึ่งแรกนะ ลงมาเรียกความฟิตซะมากกว่านะครับ ส่วนอนาคตในฤดูกาลใหม่เนี่ยเกยยังเปิดกว้างนะครับ ข่าวบอกว่าเขาสนใจย้ายมาลิเวอร์พูลนะ สนใจย้ายจริงๆนะครับ แต่ปล่อยพาเลสจัดการไป เกอีเป็นคนง่ายๆนะครับถ่อมตัวนะ ฟุตบอลสำคัญกว่าเงินนะ หงจะยื่นซื้อมาร์เกอี 40 ล้านปอนด์นะครับ ไม่เพิ่มมากกว่านี้ อันนี้คือตามข่าวนะครับ ถ้าพาเลสโอเคก็จบนะ แต่ถ้าไม่โอเคลิเวอร์พูลก็ไม่ซื้อนะครับ รอช้อนฟรีหลังจากหมดสัญญาปีหน้า <laughs> อันนี้คือจุดยืนของลิเวอร์พูลนะครับ ทางพาเลสก็รู้สถานการณ์ของตัวเองแหละนะครับ เตรียมหากองหลังใหม่มาแทน 2 คนนะครับ ก็จะมีอุสมันดิโอมานจากสปอร์ติ้งลิสบอน อีกคนหนึ่งคือเตียโกชาโลจากยูเวนตุสนะครับ ชาโลนี่อาจจะยืมตัวนะ ดูแล้วพาเลสก็น่าจะปล่อยเกอีก่อนหมดสัญญาแหละนะครับ ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการกองหลังเพิ่มนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอีบูโคนาเต้มีแววว่า อยากย้ายทีมนะ สื่อสเปนบอกว่าอีบูเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับหงนะครับ รอย้ายฟรีไปเรอัลมาดริดเหมือนกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจขายอีบูในซัมเมอร์นี้นะครับ ตั้งค่าตัวแค่ประมาณสัก 43 ล้านปอนด์เอง 3 ทุ่มคืนนี้หงแดงจะลงอุ่นเครื่องนัดแรก บุกไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนทีมแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก่อนแข่งทางเปรสตันเขาจัดช่วง tribute ให้ดิโอโกโชตานะโชตาจากไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่สนามดิฟเดลเนี่ยทุกคนจะร่วมกันไว้อาลัยให้เขาสดุดีเขา ภาพแล้วก็เพลงของโชต้าเนี่ยกระหึ่มเต็มสนามแน่นอนนะครับ เกมนี้ทางเปรสตันขอให้แฟนบอลอยู่ในสนามตั้งแต่ก่อนแข่ง 15 นาที เพื่อร่วมพิธีรำลึกถึงโชต้า กับอันเดรซิวาน้องชายนะครับ ในส่วนของเกมนะแฟนๆ น่าจะได้เห็นฟลอเรนเวียสใส่เสื้อลิเวอร์พูลลงสนามเป็นนัดแรกนะครับ เจเรมี่ฟริมปงกับมิลอสเคอร์เคสก็น่าจะลงทั้งคู่ ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดัสวิลลี่มีชื่ออยู่ในทีมนะครับ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ <laughs> แต่แน่นอนนะครับทุกคนจะรอดูฟลอเรนเวียสว่าเขาจะเล่นตำแหน่งอะไร นะ option หลากหลายมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จะเป็น playmaker สวมบทเบอร์ 10 จะเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายหรือว่าจะเป็น false nine อ่ะ คืนนี้น่าจะได้เห็นกันครับ นัดอุ่นเครื่องแบบนี้อาร์เนอ สล็อตน่าจะลองหลาย ๆ แบบอะนะครับ อาจจะเล่นแบบ 3 บทเลยก็ได้นะ <laughs> แท็กติกก็น่าจะสลับเล่นหลากหลายนะครับท่านผู้ชมครับนะน่าจะลองเล่นวิงแบ็ก นะ หรือใช้หลัง 3 ตัวด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าเล่นวิงแบ็กเนี่ยเขาจะทดสอบความเร็วของฟริมปงอ่ะ ลิเวอร์พูลจะหมุนเวียนนักเตะลงสนามอย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาซ้อมได้อาทิตย์เดียวนะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป เด็กๆดาวรุ่งลงกันพร้อมหน้าพร้อมตาแน่นอนนะครับ เกมเปรสตันกับลิเวอร์พูลเท่าที่รู้เนี่ยก็คือมีถ่ายทอดสดทางลิเวอร์พูล FC TV นะครับ ดูผ่านแอป beIN Sport Connect นะครับ ผมก็จะดูผ่านแอปนี่แหละ <laughs> ส่วนตี 2คืนนี้ จะเป็นบอลสโมสรโลกนัดชิงชนะเลิศ เชลซีเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เล่นสนามเมทไลฟ์สเตเดียมที่เดียวกับรอบรองชนะเลิศนะ เปเอสเชในดวงสมพงกับทีมจากอังกฤษจริง ๆ นะครับ เชลซีเป็นทีมอังกฤษทีมที่ 5 เข้าไปแล้วนะครับ ที่เปเอสเชเล่นด้วยในรอบ 1 ปีที่ผ่านมานะ แชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเล่นกับทีมจากอังกฤษถึง 8 นัดนะครับท่านผู้ชมครับ เจอทีมอังกฤษถึง 8 นัดนะ ก็มีผลัดกันแพ้ชนะกับลิเวอร์พูลผลัดกันแพ้ชนะกับแอสตันวิลล่านะครับ เจออาร์เซนอล3หนเปเอสเชชนะ 2 แพ้ 1 แล้วก็มีชนะแมนซิตี้ 4-2 ในรอบบอลลีกนะครับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเดือนหน้านะครับ 13 สิงหาคม เปเอสเชยังมีคิวเตะยูฟ่าซูเปอร์คัพกับสเปอร์สแชมป์ยูโรปาลีกเล่นที่อิตาลีด้วยนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าไม่มีทีมไหนรู้จักทีมอังกฤษมากไปกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอีกแล้วนะครับ <laughs> อย่างไรก็ตามครับกุนซือหลุยส์เอริเก้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีคำว่าประมาทอยู่ในหัวเขา เอริเก้ย้ำว่านัดชิงคืนนี้ไม่ง่ายแน่นอน เขาบอกเชลซีเนี่ยเป็นทีมคนหนุ่มนะครับ โค้ชเอนโซมาเรสกาก็เป็นโค้ชหนุ่มที่ชอบให้ทีม เล่นครองบอลนะเล่นกับบอลอย่างมีคุณภาพ นักเตะเชลซีแข็งแรงมากนะครับ เกมรับก็เล่นคล้ายๆกับเปเอสเช ลุยส์เอริเก้บอกว่า 2 ทีมนี้เนี่ยมีหลายอย่างคล้ายกันมากนะครับ แต่ว่าเปเอสเชต้องการปิดนัดสุดท้ายของฤดูกาลอย่างสวยงาม นี่เป็นปีประวัติศาสตร์ของสโมสร ได้แชมป์ยุโรปมาแล้ว ทุกคนอยากส่งท้ายด้วยการคว้าแชมป์โลกนะ อันนี้คือเป้าหมายของเขาตั้งแต่แรกนะครับ ส่วนทางด้านเชลซี กุนซือเอนโซมาเรสกานะครับยกย่องเปเอสเชว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะแต่ว่าเขาเตรียมทีมเล่นนัดชิงเหมือนทุกนัดที่ผ่านมานะครับ ให้ข้อมูลกับนักเตะมากที่สุด เพื่อให้ทุกคนเอาไปใช้ในสนาม เน้นจุดที่ควรเข้าโจมตี จุดที่ต้องระวังเมื่อตั้งรับ มาเรสกาบอกว่าเขายอมรับนับถือในทีมปารีสแซงต์แชร์แมง ดูเปเอสเชเล่นแล้วเขาสนุกมากๆเลยนะครับ แต่เชลซีจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ มาเรสกาบอกว่าเกมนี้ยากแน่นอนนะแต่ทุกเกมมันก็ยากเหมือนกันหมดนั่นแหละ เปเอสเชเก็บบอลดี เชลซีก็เก็บบอลดีนะเปเอสเช press ดุดัน เชลซีก็ press โหดอยู่นะครับนะเล่นคล้ายๆกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปกลัว อันนี้คือเอนโซมาเรสกานะครับ เชลซีคืนนี้มีข่าวดีครับท่านผู้ชมครับมอยเซสไคเซโดที่เจ็บเนี่ยกลับมาซ้อมได้ปกติ น่าจะลงเหมือนเดิมนะ ชัวเปโดรน่าจะเป็นตัวจริง เอนโซมาเรสกาเนี่ยชื่นชมนะครับว่าชัวเปโดรนั้นเป็นกองหน้าที่เล่นในพื้นที่แคบๆเก่ง ช่วยทีมได้เยอะมากเวลาเจอคู่แข่งที่ตั้งรับต่ำแต่ว่าท่านผู้ชมครับนัดชิงคืนนี้เนี่ยเปเอสเชไม่ใช่ทีมที่ตั้งรับต่ำนะครับนะชัวเปโดรพอจะมีพื้นที่ให้เล่นได้นะครับแล้วก็น่าจะป่วนเกมรับเปเอสเชได้พอสมควรนะ เชลซีเกมรุกดีนะครับเก็บบอลก็ดีนะสู้ได้สนุกอ่ะนะเพียงแต่ว่าต้องระวังจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ซึ่งตรงเนี้ยเป็นทีเด็ดของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับท่านผู้ชมครับ สวนมาแต่ละทีเนี่ยทั้งเร็วทั้งแม่นอ่ะนะ แล้วการดวลกันระหว่างอาชราฟฮาคิมี แบ็คขวาจอมบุกของเปเอสเชกับ หัวฟูนะครับมาร์คคูคูเรยาน่าจะเป็นหนึ่งในจุดตัดสินเกมคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคตี 2ใครสนใจรอดูกัน <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกองหน้าใหม่ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ แต่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องผู้รักษาประตู อองเดโอนาน่าเนี่ยลงซ้อมพรีซีซั่นวันที่ 2 เจ็บซะแล้วนะครับ โอนาน่าเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ เจ็บเอ็นเข่าฉีกซะด้วยนะ ต้องพัก 4-6 สัปดาห์ หมดสิทธิ์เล่นพรีซีซั่นนะครับ ฤดูกาลใหม่ 2 นัดแรกกับอาร์เซนอลแล้วก็ฟูลแลมก็อาจจะยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นผีเนี่ยเหลือแค่มือ 2 มือ 3 นะครับ เอาไทยบายินเดียกับทอมฮีตัน กุนซือรูเบนอโมริมต้องตัดสินใจว่าจะใช้โอกาสนี้ซื้อประตูใหม่เพิ่มเลย หรือว่ายังมั่นใจในตัวโอนาน่า ก่อนหน้านี้แมนยูมีข่าวสนใจเอมี่มาร์ติเนสนะครับ ประตูแชมป์โลกจอมทะเล้นของแอสตันวิลล่าเนี่ย แต่ว่างบมันมีไม่เยอะไงต้องคิดให้รอบคอบนะครับว่าจะซื้อใครกันแน่นะครับ จะซื้อประตูเพิ่มหรือว่าจะหากองหน้าเพิ่มดีนะ ปิดท้ายนะครับมีการจัดอันดับแนวรุกที่เร็วที่สุด ของทีมในพรีเมียร์ลีก วัดจากสถิติวัดจากเวลาที่วิ่งในสนามเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อยากรู้ไหมว่ากองหน้าทีมไหนเร็วที่สุดวูบวาบที่สุด อันดับหนึ่งคือกองหน้าแมนซิตี้นะครับ เออร์ลิงฮาลันด์โอมามามุชเจเรมี่โดกูวิ่งเร็วเฉลี่ย 35.53 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะซิตี้เร็วสุดนะครับค่าเฉลี่ยนะ อันดับ 2 คือทีมผึ้งพิฆาตครับเบรนท์ฟอร์ด 3 แนวรุกแบรนด์เอมเบอร์โมเควินชาร์เดอร์และโยอันวิสซา วิ่งเฉลี่ย 35.51 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช้ากว่าแมนซิตี้นิดเดียวเองนะครับแต่ว่าปีนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเอมเบอร์โมน่าจะย้ายทีมนะ อันดับ 3 นิวคาสเซิล แอนโทนีเอลังกาอเล็กซานเดอร์อิซักแอนโทนีกอร์ดอน 35.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอลังกาซึ่งเพิ่งจะย้ายมาจากฟอเรสต์เนี่ยเป็นกองหน้าที่วิ่งเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับทำไว้ 36.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือ 3 อันดับแรกนะครับ แชมเปี้ยนลิเวอร์พูลอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 9 นะครับ โมซาร่า ลุยส์ดิอาซ โคดี้กักโปวิ่งเฉลี่ย 34.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฤดูกาลที่แล้วในดิอาซเป็นกองหน้าหงส์ที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับแต่ฤดูกาลนี้ ไม่รู้จะอยู่ร่วมทีมต่อไปหรือเปล่านะครับไม่รู้จะอยู่วิ่งให้ลิเวอร์พูลต่อหรือเปล่านะต้องรอดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับพรุ่งนี้คุยต่อครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ